ฮัลโหลสวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่า4ทุกคนอยู่ผมจอห์นและนี่คือ Wannabe รีวิววันนี้อยู่กับลิโอเนล เมสซี่คลาส WC22 บวก5นะครับผม ซึ่งก็รีวิวไปบ้างแล้วเล็กๆ น้อยๆ ในคลิปรีวิว Full Team Argen นะครับ วันนี้ก็มารีวิวแบบเมสซี่แบบเต็มๆบ้างนะครับ เป็นเวอร์ชั่นบวก 5 นั่นเองนะครับผม ก็ดูจากโมเดลหน้าตาแล้วก็ไม่น่าจะต่างจาก patch ก่อนเท่าไหร่นะผม <laughs> ก็เลยจำไม่ได้นะครับผม แต่ว่ารอยสักนี่สวยแล้วก็ชัดมากๆเลยนะครับ บวกกับใส่ชุด ฤดูกาลปัจจุบันนะโอ้โหค่อนข้างหล่อนะครับ ชุดแบบว่า Spotify นะ แล้วดูชุดทีมชาติครับ ชุดทีมชาตินี่ก็หล่อไม่แพ้กันนะอาร์เจนตินานะครับปีนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นเต็ง2เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่านัดแรกที่อาร์เจนตินาจะเจอกับซาอุผลงานของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห ช็อกโลกเลยไอ้สัส ก่อนอื่นมาดูข้อมูลในเกมกันก่อนแล้วกันนะครับเมสซี่ในคลิปนี้ผมจับเขาไปเล่น CAM นะครับคอยทำเกมแล้วก็ยิงไกลหาจังหวะยิงอะไรประมาณนี้นะครับผมค่าพลังของเขาเนี่ยจริงๆก็ยืนปีกมันก็ดีครับแต่ว่าเล่นจริงแล้วมันไม่โดดเด่นเท่าไหร่หาไฮไลท์สวยๆค่อนข้างยากนะก็เลยยืนเป็นแบบ CAM หรือว่า CF อะไรพวกนี้นะครับมันจะค่อนข้างเด่นกว่านั่นเองนะครับส่วนค่าพลังที่โดดเด่นและก็โดดเด้งขึ้นมานะครับจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับการควบคุมบอล speed ต้นดีใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบกระชากบอลเร็วปูดปานเหมือนพวกเดมเบเล่เนม่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมเป็นสาย control ง่ายมากกว่านะตามนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับค่าพลังข้างในครับก็ เด่นๆเยอะนะตามสไตล์เมสซี่ครับยืนตำแหน่งดีพลังการยิงยิงไกลเยอะนะเปิดบอลดีด้วยครับปีนี้เปิดจากด้านข้างนี่แบบหวังผลได้ครับยิงโค้ง128นะครับฟรีคิกก็ดีอยู่แล้วนะตามสไตล์เมสซี่นะครับค่าเลี้ยงบอลคุมบอลคล่องตัวสมดุลนี่แบบโหโคตรเวอร์นะครับปฏิกิริยาก็ดีนะครับปีนี้ แล้วก็สิ่งที่มันดูอ่อนดอยนิดนึงก็จะเป็นเรื่องโหม่งบอลแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ดุดันนะที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก นะแล้วก็ความอึดอะไรพวกนี้นะส่วนเรื่องรูปร่างนะครับถ้าไปเทียบกับปีท็อปอย่างปี TY ล่าสุด 22 TY นะก็น้ำหนักปีนี้จะน้อยกว่านะครับ67นะคือมันจะมีความเบากว่าแต่ว่าตัว TY เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ดูน่าใช้ที่สุดนะในตอนนี้นะครับสำหรับบวก 5 นะครับผมส่วนราคาในปัจจุบันนะ 70,000 นะครับในตลาดนี่ขายกัน 2-3 ตัวแล้วนะครับค้างตลาดอยู่ก็ดูเหมือนจะแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่าเก่งอยู่นะปีนี้แล้วก็ให้ดูสถิตินิดนึงนะครับอันนี้ผมก็เล่นไป80 กว่าเกมแล้วนะ แต่ยิงไป <laughs> 44 ลูกนะแอสซิสต์อีก 22 นะครับก็ไม่ได้ขนาดถึงกับแบกทีมอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีความเฉียบคมนะแล้วก็ยิงค่อนข้างมันอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ช่องของจอห์น94 มีระบบ Membership กันแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนกันได้ที่นี่นะเริ่มต้น 50 บาท มีอีโมจิแล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์ให้พร้อมนะครับเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็จะมีอีโมจิให้ใช้มันก็จะดูเท่ดู smart ดูภูมิฐานกันเลยทีเดียวเชียวแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์คลิปที่ชอบได้ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของลิโอเนล เมสซี่ WC22 นะครับขอเก๊กเสียงนิดนึงนะ เข้าสู่ไฮไลท์นะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ไม่มี speed dribbler นะครับ ก็ปีใหม่ๆช่วงหลังๆของเมสซี่เนี่ยจะไม่มีแล้วนะ speed dribbler การเลี้ยงบอลแบบเร็วๆ เหมือนสมัยหนุ่มๆอ้อๆเนี่ยก็จะมีแค่บางปีอย่างเช่น BTB หรือว่า Cap ที่แถมๆมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีแบบคล้ายๆกับ flashback เก่าๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าแบบปีใหม่ๆอย่าง TSTY เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เข้าใจนะมันก็เป็นแบบตามวัยตามยุคนะครับผมเขาอาจจะไม่ได้แบบเลี้ยงบอลโหดเหมือนแต่ก่อนแล้วนั่นเองนะฮะก็เหมือนพี่โดนะพี่โดนี่ก็ถ้าเป็นปีแบบที่อ้างอิงปัจจุบันอย่าง TSTY ก็ตัด skill เลี้ยงเร็วไปแล้วนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าการที่มีแค่ Technical Dribbler นี่ก็ยังเฟี้ยวอยู่นะสำหรับเมสซี่ครับมันพลิกง่ายมากครับด้วยความที่เป็นนักเตะตัวเล็ก สมดุลดีเลี้ยงบอลครองบอลควบคุมบอลดีเนี่ยมันแบบ ใครที่เป็นสาย control นักเตะเก่งๆเนี่ยโอ้โหผมว่าต้องเล่นมันอะพลิกมันเลยนะฮะดูฮะโอ้โหมันพลิ้วจริงๆนะมันแบบยึกยักยึกยักแบบง่ายมากนะครับผมนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะฮะลิโอเนลเมสซี่ครับแล้วบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหปีบอลโลกนะยิงไกลนี่แบบโคตรเก่งนะครับยิงโคตรมันเข้าซ้ายนี่แทบจะเป็นประตู 100% นะครับผมจังหวะในเรื่องของการกดส่องนอกกรอบเลยพวกนี้นะอันนี้มีฟรีคิกให้ดูด้วยนะครับเป็นระยะระยะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่ค่อยเข้าหรอกครับนะลืมไปหมดแล้ววิธีการยิงฟรีคิกนะครับดูจังหวะนี้ครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ผู้ที่ยิงได้ทุกกระบวนท่านะครับบวกกับการจ่ายระดับ master ของเมสซี่ปีนี้ครับ โอ้โหประตูสวยๆเยอะนะพูดตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งยิงทั้งจ่ายนะผมบอกเลยว่าเล่นมันจัดครับเมสซี่ปีนี้คือมันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่ามัน control ง่ายแล้วก็ถ้าได้เหลี่ยมยิงนิดเดียวนี่คือแบบ กดลูกเว่อร์ๆได้ตลอดนะครับสังเกตได้ในไฮไลท์เลยนะครับมันจะมีลูกแบบเว่อร์ๆเยอะมากครับลูกแบบพวกยิงไกลนอกกรอบอะไรอย่างงี้หรือมันเป็นเพราะว่า patch นี้มันยิงไกลง่ายวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ยิงมันจัดนะครับผมโอ้ดูดิ ปั่นนอกกรอบแบบง่ายๆเลยครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้สนามโคตรสว่างครับอันนี้สนามแบบ <laughs> สบายตาและจังหวะนี้ครับหลุดมาชิปหายไปเลยแหละครับโอ้โห ลิโอเนลเมสซี่ครับ จริงๆถ้าพูดถึงสนามเนี่ยผมก็อยากรณรงค์เหมือนกันนะให้แบบว่าเลิกใช้สนามที่มันสว่างสว่างแสบตาสักทีนะครับผมเพราะว่าเจอทีไรเนี่ยเล่นโคตรลำบากนะ ไม่รู้ว่ามันคือสนามของทีมไหนนะแต่ว่าโอ้โหกูกราบละ <laughs> แม่งเปลี่ยนเถอะนะไม่ไหวว่ะและจังหวะนี้หลุดมาได้ แล้วก็กดนอกกรอบเรียบร้อยครับผมลูกแบบนี้เยอะนะมาดูจังหวะการวิ่งกันหน่อยแล้วกันครับวิ่งเบียดนะครับผมโดนจังหวะนี้โดนใครวะเนี่ยบวก8ด้วยไม่ไหวเลยครับแล้วจังหวะนี้แย่งมาได้ครับสวนกลับเลยครับแล้วไปครับผมไม่ล้มไม่ล้มเบียดไปอีกหนึ่งทีแล้วจะแตะหลบโดนซัดเข้าครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่ไหวเหมือนกันฮะ และจังหวะนี้ครับเจอกับดาริบินก็ไม่ได้เลยครับ <laughs> ก็ความแข็งก็จะประมาณนี้เลยนะไม่ได้แบบว่าแข็งอะไรมากครับตามสไตล์เมสซี่นะน้ำหนักน้อยด้วยเวลาเจอชนจังๆก็อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องหาเทคนิคนะครับในการหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งครับและเท้าขวาจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับ มาที่ฟรีคิกกันบ้างครับก็มีมาเป็นระยะระยะนะครับอันนี้แบบ เตะลอดกำแพงมาแล้วนะแต่ก็ไม่พ้นติโบกูตัวจริงๆนะครับเจอกูตัวทีไรนี่โอ้ฟรีคิกแทบจะไม่ค่อยเข้าเลยนะ <laughs> และแทงสวยให้เลวาลูกนี้ก็ยิงตามน้ำนะโคตรสวยครับลูกนี้ มาอีกแล้วครับสนามที่แสบตาครับไม่รู้ว่าสนามไหนนะแต่กูกราบละนะเปลี่ยนเถอะ แล้วยังไงปั่นขวาเรียบร้อยครับอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์แบบช่วงตีนขวาบ้างแล้วนะ มันก็ปั่นใช้ได้นะครับนอกกรอบมันก็ยิงได้อยู่นะครับแต่ว่าเข้าซ้ายน่าจะดีสุดนะครับเนี่ย แล้วมาดูจังหวะนี้กันบ้างครับบูสเกตครับจะจ่ายแต่ติดครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับจ่ายให้เมสซี่แล้วยิงขวาครับทะลุกาดเลยโอ้โห ได้ทั้งในกรอบนอกกรอบและเท้าขวาครับแต่ก็ไม่ได้คมเท่าซ้ายนะพูดตรงๆนะความโกงเนี่ย มาเลยครับซัดเลยโอ้ โคตรไกลโคตรเวอร์ครับแต่เขาทำได้นะเมสซี่ปีนี้ เอาจริงมันก็ พอๆกับ TY เลยนะในเรื่องของการยิงไกลเนี่ยเวอร์แบบเนี้ยใช่เลยนะครับตัว TS ก็ยิงไกลดีเหมือนกันนะ ก็คงจะไม่ค่อยต่างอะไรมากครับกับพวก TY TS นะครับถ้าเกิดว่าใครมี TY TS อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเอาตรงๆนะครับสไตล์เหมือนกันเลย ยิงไกลโหดเหมือนกันโกงเหมือนกันนะครับ มาเลยครับซัดอีกแล้วครับ <laughs> ดูดิ แม่งคมชิบหายนะครับ ยิงแบบมันมือเลยมันตีนเลย แล้วมาครับจังหวะสวนกลับ เดมเบเล่ลากขึ้นมาแล้วจ่ายครับเมสซี่ทางซ้ายมุมนี้ยิงไหมไม่ยิงครับจ่ายครับ <laughs> น้ำใจนี่แบบโอ้โห งามเหลือเกินแล้วเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหท่านี้ก็มา ยิงแบบท่าไม่ปกตินะครับโอ้โหเหลือร้ายจริงๆครับปีนี้ แล้วมาดูจังหวะจ่ายโหดๆบ้างครับจังหวะนี้กระชากขึ้นมาแล้วยกให้กับลาสันโอ้โหจับบอลดีมากเลยแตะไปข้างหน้าแล้วยิงทันเฉยเลยครับโอ้โห ไอ้ลาสันปีนี้ก็โหดนะผมชอบมากเลยนะปีอัพเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ราคา100,000 M นะครับจนตอนนี้เหลือประมาณ 40-50 แล้วมั้ง <laughs> รีบซื้อไปหน่อยนะครับแต่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับชอบมากให้อารมณ์แบบ R9 นะครับแต่เป็น R9 ที่แบบไม่แข็งเท่าไหร่อะไรงี้นะฮะ <laughs> อะไรครับมาดูจังหวะนี้เดมเบเล่พลิกสวยครับโอ้โหมีโยกอีกทีนึงแล้วเมสซี่ในกรอบนี้ก็ไม่ได้เลยครับเหมือนโกเขาอ่านเกมไว้แล้วนะเมื่อกี้ มาที่เนย์ม่าครับเนย์ม่าเปิดขวาแล้วให้เมสซี่โมงครับเนี่ยถ้าโล่งๆมันก็โมงได้ครับดูฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องไปหวังผลอะไรมากครับมันไม่ใช่สไตล์เขาอยู่แล้วนะลูกโหม่งครับแต่ก็มีให้ดูขำๆนะครับ โอ้จังหวะนี้ช่องสวยครับเรียบร้อยครับเท้าขวาเอาละครับช่วงนี้ก็ขอพูดถึงอาร์เจนตินากับซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเตะจบไปหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ผมถ่ายจริงๆถ่ายว่าจะลงก่อนแมตช์นี้เตะนะครับแต่ไปไปมาๆก็ไม่ทันนะฮะปรากฏว่าเตะไปแล้วนะครับโหซาอุดิอาระเบียนะครับตบอาร์เจนไป 2-1 นะฮะเรียกได้ว่าช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ต้องบอกว่าซาอุเนี่ยเขาเตรียมตัวมาดีมากนะแผนที่เขาเตรียมมานะครับการเล่นแบบ offside trap โอ้โหมันดูชำนาญและมันดูได้ผลสุดๆเลยนะฮะโอ้ใครดูนี่น่าจะสัมผัสได้เลยว่าซาอุแม่งเกมรับไม่ธรรมดาเลยว่ะ ส่วนอาร์เจนตินานี่แบบโอ้โห ครึ่งหลังมานี่มันอย่างรั่วนะครับผมไอ้คริสเตียนโรเมโรเนี่ยนะไม่เหมือนในเกมเลยในเกมนี่เก่งนะพอตัวจริงนะรอบนี้เอาไม่อยู่จริงนะครับเจอไอ้ซาเลอาไซซูรี่อะไรสักอย่างนะฮะผมจำชื่อไม่ได้นะครับกับไอ้ซาแลมอีกคนนึงก็คือแบบลูกแรกกับลูก2ของซาอุเนี่ยมาแบบรัวๆเลยนะแบบแทบจะติดกันเลยนะครับก็แน่นอนว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะต่อจากนี้ก็ต้องลุ้นทุกนัดแล้วนะฮะสำหรับ อาร์เจนตินานะว่าชุดนี้เนี่ยจะจบลงยังไงในรอบแบ่งกลุ่มเอาละมาสรุปรีวิวนักเตะลิโอเนลเมสซี่คลาสนี้เลยแล้วกันนะครับผมเรานอกเรื่องไปค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็เมสซี่ปีนี้ครับทำออกมาได้ดีนะครับกับ patch ใหม่นี้มันก็ถือว่าเล่นไม่ยากด้วยนะแล้วก็ยิงลูกเวอร์เวอร์กดลูกแบบ ลูกสวยๆเยอะนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่ผมเอาไปให้เขาเล่นนะฮะ CAM หรือว่าหน้าต่ำนะครับตัวเป็นตัวที่แบบ support กองหน้าอะไรเงี้ยทั้งจ่ายทั้งยิงนี่คือดีมากนะครับแต่เอาไปเล่นปีกเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเด่นและก็ไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่นักนะหรือว่าผม ติดภาพเดมเบเล่ก็ไม่รู้นะครับเดมเบเล่นี่มันกระชากมันมากนะแล้วมัน2เท้าไงมาเล่นดูค่อนข้างง่ายกว่านะครับแต่เมสซี่เนี่ยต้องเอามาเล่นแนวนี้จริงๆนะตามความรู้สึกผมนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะแล้วก็เขาจะมีปัญหาเรื่องความอึดด้วยนะครับในช่วงครึ่งหลังนะนาทีที่ 60-70 อย่างเงี้ยเริ่มจะเหนื่อยมากแล้วนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะอาจจะต้องเปลี่ยน ไม่งั้นนี้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับตำแหน่งนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังฝืนใช้มันจะแบบเหนื่อยมากนะครับคือดูเรารู้เลยว่ามันอืดขึ้นนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งไม่ได้เยอะมากอาจจะต้องใช้ทักษะในเรื่องของการ control ตัวนักเตะ นิดหนึ่งนะครับแต่ก็มัน control ง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับผม แล้วก็สำหรับคะแนนความชอบนะครับเลโอเนลเมสซี่ปี WC22 นี้ผมให้ที่9เต็ม10นะครับผมเอาไปเลยนะฮะถือว่าเล่นสนุกลุกนั่งสบายเล่นมันมากๆแล้วก็ยิงไกลโคตรคมโคตรเวอร์นะครับผมจ่ายก็ดีนะครับดีทุกอย่างยกเว้นจังหวะกระชากเร็วๆอะไร <laughs> กูขอ speed dribbler กลับมาได้ไหมเมสซี่นะแต่มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะนอกจากเขาจะทำปี Flashback เก่าๆกลับมาให้เราเล่นนะครับผมก็รอคอยปีนั้นกลับมาแล้วกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชอบเมสซี่ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงบอลโลกนะครับยังไงก็ขอให้ enjoy กับฟุตบอลโลกแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดี bye